ครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิงควายแม่พันธุ์สวยๆบอกไง
เออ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 
นะครับอ่างลึกใหญ่คักขนาดเลยพี่น้องครับ นี่
สีคลอดวันที่ยี่สิบตุลา
อันตัวนี้เป็นลูกแม่แรกบ่พอ
อันลูกตัวแรกท้องแรกท้องแรก
ท้องแรกบ่ อ๋อเป็นควายสายใด
ท้องแรก ช่วยบ่ลำโขงซึ่งลำโขง
เส้นบักเพชรลำโขง
เออเพชรลำโขง
อยู่ในท้องนี่
ในท้อง
ได้เก้าเดือนเหรอหรือสิบ
เก้าเดือนสี่สิบสี่เดือนนานี่
ปาด
วันที่ยี่สิบตุลาสิออก
อืมโตแล้วเลยบัดนี้
เออตัวเล่านี่ก็สายพันธุ์ จาก อันตะวันมันก็สายมาจากอุทัยตาเมียมันอุบล
โอ้แม่อุบลแต่ว่าคุ้ยสายอุทัย
เออ เออสายอุทัย
ปาด
เออ
ขาวจานผ่านสูงไรมาได้พอ
ร้อยสี่สิบขึ้นครับสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเนาะ
เออร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าท้องแรก
เออท้องแรก
ท้องแรกพี่น้องครับท้อง
สีออกวันที่ยี่สิบนี่คลอดยี่
นี่วันที่ยี่สิบกับคลอดแล้วพี่น้องครับพูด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 ปาด
เออเออเออ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ถ่ายรูปซื้อๆลูกถ่ายรูปถ่าย
พูดละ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 มึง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 ดึงหนาแล้วไปหากันพอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เออเออมาพี่
ดึงหนาแล้วไปให้เอาถ่ายด้วยมาพูดละ
เดี๋ยวลูก
หางแม่พี่น้องครับหางงามครับอีดีพูดละเห็นบ่
อืม อืม
ดกลามนี่
เออ
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้ก็เปิดบอกครับพี่น้องมัก
เออ
ขายบ่ตัวนี้
ขายกันแสนห้าเออแสนห้า
ขายคือกัน ราคาสิบห้า
เออสิบห้า
ต่อได้บ่
ต่อได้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 
โอ้ ทวนทวนได้บ่ทวนทวน
ห่วย เอาเอาจักสิบเอ็ดซะ <laughs> ว่าสันติว่าบรถให้กัน
มันสิออกแล้วพี่น้องครับ
เออมันจะออกแล้ว
สูงร้อยสี่สิบห้า
เออเออ
แม่กกแม่เข้าแม่แรกแม่ท้องเพชรลำโขงท้องแรก
เออ ทองแรก ทองแรก
อัตลักษณ์มาเต็มเบื้องขาเบื้องขาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ปาดเบื้องหน้าเขาเปิดงามสูงร้อยสี่สิบห้าพี่น้องครับ
เออ ครับ
ปาดคักอีดีพูดล่ะเห็นบ่
เอา
พูดล่ะเห็นบ่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เออ
เห็นบ่
เออ
บ่มีหม่องตีพี่น้องครับอ่างไงลึก
เออ
เออคุ้ยได้สามปีแล้วพอแล้ว
ครับสามปี
เออ นี่บ่ร้อยห้าสิบผมบ่คุ้ยแม่นี่
เออ
ตายซื้อๆบาทนี่เอา เปิดคือกันพี่น้องครับเดี๋ยวราคาต่อรองได้แต่ท้ายรายการผมใส่เบอร์ไว้
ครับ
นะครับเอาจุงแล้วขอข้อซะวะ
เออเออ
จุงแล้วขอข้อ
มาลูกมา
เบิ้งต่อต่อไปบาทนี่เบิ้งต่อต่อไปนะครับพุ่น
มามามาลูกมา
โอ้ยใหญ่อ่างลึกท้องบักไงสิคลอดแล้วพี่น้องครับพุ่นล่ะ คักบ่เจ้าโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
ยเอาบาทนี่ต่อต่อไปบาทนี่ตัวนี้เป็นลูกตัวใดบาทนี่
ลูกกัน อันสร้างอุดร
อืมได้จัก
ถ้าว่าสายอุทัยคือกัน
ได้จักปีแล้ว
ห่วยมันอันปีกว่าท่านเด้
แม่เป็นอุทัย
แมน
พ่อเป็นสร้างอุดร
สร้างอุดร
ปาดได้ปีกลัวพี่น้องครับ
เออ เออ
พูดล่ะ
เออ
ร้อยสามสิบบ่พอ
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกพี่น้องครับเบิ้งเอารถเจ้าบาทที่นี่เบิ้งเอาพี่น้องบาทพูด
เออ ร้อยประมาณร้อยสามสิบห้าอยู่
พูดล่ะเบิ้งเอาพี่น้องบาทนี่เบิ้งไทยปาดเงาหาง
เออ เออ
ขาวจานผ่านคุ้ยแม่นี่นมซีเต้า
อืม เออ
ยืนปานนักเอกพูดล่ะ
เออตาเตี้ยมตาเตี้ยมเจียมมั่ม
ยืนงาม โอ้โห ย ตาแต้มอัตลักษณ์มาชัดเบิด
เออ เออ
เอา จักบาทตัวนี้จักบาท
หอยห้องกับพุ่นแล้วแปะไตสิบมันทำไม
เออ
เก้าหมื่นวัน
ฮะ
เก้าหมื่นวัน
โอ้มองอยากได้ไหมอย่าบอกไปหลายได้ไหม
เออ เออ
โอ้มองอยากได้
มองอยากได้นี่
โอ้มองพี่น้องสิมาเอาไหมห้าสิบได้บ่นี่
มา เอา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 ยังสี่ซะมองสี่ขายนี่คือ
ห้าสิบได้บ่
หาสิบห้า
ห้าสิบห้าเออบอกให้มันมวนอย่างสิล่ะพี่น้องจะไง
เออ เออมองสี่ขาย หาสิบห้านี่ขายแท้ปฏิว่าว่าขาย
นั่น นั่นแล้ว
เออ
ปาดลูกสร้างอุดร
แม่นคอย
แม่อุทัย
เออคอยสิได้ตื้นก็ขายตื้นตื้นแหละ
ขายอย่างเดียวเพราะว่าข่อยขาดทุนแล้ว
เออเออ เออ
ข่อยโซลุป
เลี้ยงมาโดนโซรูปเออโซรูป
โซลุปเลย เอาพี่น้องครับบาทนี่ตัวนี้ห้าสิบห้า
เออ
ลูกสร้างอุดร
เออมองขายได้มองขายได้วันเถอะเออ
นะครับ มองขายได้เลยแล้วก็แม่นี่เป็นอุทัย
เออ
อายุปีจักเดือนนี่กะว่าหูจักบ่
ประมาณปี สามเดือนเนี่ย
ปีสามเดือนสิบห้าเดือนพอสิบห้าเดือน
เออเออสิบห้าเดือนวันไหนปีสิบห้าเดือน
เว้ยสิบห้าเดือนพี่น้องครับป๊าด หางกะง่ามโตกะง่ามท้ายกะง่ามพูดล่ะเงาหางบักเย้ยเอา
เออ ขาย
พี่น้องบาทที่นี่มันคักบ่ เอาแต่ท้ายรายการที่ใส่เบอร์ไว้คุณพ่อยังก็
เออ พ่อดวง
พ่อดวงเนาะ
เออพ่อดวงฉายอำไพ
พ่อดวงชัยอำไพนะครับพี่น้อง
บ้าน เออบ้านวังยุ่ง
บ้านวังยุ่งนะครับคุ้ยงามเมืองกาฬสินธุ์คือเก่า
เออ เออเมืองกสินคือเก่า
เอาพี่น้องครับแต่ท้ายรายการที่ใส่เบอร์พ่อดวงไว้พี่น้องจะติดต่อสอบถาม
อ่า
อันห้องนี่ห้องซื่อๆ
อันห้องนี่คือห้อง
ต่อรองราคาในทุโต
ต่อรองราคาได้สุดตัว
หันต่อบ่ได้
เออ
บ่ต้องมาซื้อ
บ่ต้องมาซื้อ
<laughs> สายยาพ่อดวง
เออว่าอะไรบ่ต้องมาซื้อ
<laughs> เอาขอบคุณได้หลายครับพ่อครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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 